ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนกับโรคเบาหวาน มันเกี่ยวกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบอัสสลามุอะลัยกุมครับ 90 วินาทีกับความรู้แพทย์ EP ที่ 11 วันนี้ขอเสนอเรื่องการถือศีลอดกับโรคเบาหวาน เมื่อเราทานอาหารประเภทแป้งเข้าสู่ร่างกาย มันก็จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสและถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด จากนั้นเบต้าเซลล์ของตับอ่อนเนี่ยก็จะตอบสนองต่อการที่มีน้ำตาลสูงขึ้นในเลือด จึงทำการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลกลูโคส ถ้าเราซูมไปดูที่ผิวเซลล์เนี่ยมันจะมีโปรตีนตัวหนึ่งเกาะอยู่ นั่นคือ insulin receptor หรือตัวรับอินซูลิน พออินซูลินมาจับกับตัวรับอินซูลินเนี่ย การส่งสัญญาณต่างๆภายในเซลล์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นทำให้ glucose transporter พากลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้ แล้วมันก็ไปสร้างเป็นพลังงานในที่สุด กลูโคสที่สูงขึ้นในกระแสเลือดหลังจากที่เราทานอาหารเนี่ยก็จะกลับสู่สภาวะปกติ แต่ในคนที่มีภาวะอ้วนไขมันในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูงหรือไม่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้เกิดการ down regulation หรือการปรับลดของ insulin receptor ได้ ถ้า receptor ที่คอยจับอินซูลินมันน้อยลง ความไวหรือ sensitivity ในการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์เนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วย หากปล่อยไว้เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานประเภทที่ 2 ได้ การถือศีลอดของมุสลิมซึ่งคล้ายกับการทำ IF เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในหนทางที่จะป้องกันปัญหานี้ได้ การอดอาหารเพียงชั่วคราว ตับอ่อนจะพักการหลั่งอินซูลินและสลับไปใช้พลังงานสำรองอื่นแทน ตัวอย่างการศึกษาเหล่านี้เนี่ยก็ได้ข้อสรุปมานะครับว่าการถือศีลอดอย่างถูกวิธีตั้งแต่เวลารุ่งสางจนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สามารถลดการเกิด insulin resistance และเพิ่ม insulin sensitivity ได้ เพิ่มการดูดซึมกลูโคสเข้าสู่เซลล์และลดอุบัติการณ์ของโรคเบาหวาน อีกทั้งยังลดระดับคอเลสเตอรอล LDL ที่เป็นไขมันเลวและเพิ่มระดับ HDL ที่เป็นไขมันดี ลดไขมันในเลือดสูง สาเหตุความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันได้ดีอีกด้วย และการลดน้ำหนักก็ถือเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งของการถือศีลอดเช่นเดียวกัน